ทุกครั้งที่โลกหมุนไปข้างหน้า มักจะมีใครบางคนที่ลุกขึ้นมาเตือนมนุษย์ให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา หนึ่งในนั้นคือหญิงชราตาบอดจากบัลแกเรีย ผู้คนทั้งยุโรปเรียกเธอว่า บาบาวานก้า เธอไม่ใช่เพียงคนธรรมดา แต่เป็นบุคคลที่เชื่อกันว่า มองเห็นอนาคตได้อย่างลึกลับ และแม่นยำจนน่าขนลุก ตั้งแต่เธอยังมีชีวิตอยู่จนถึงหลังความตาย ชื่อของเธอยังคงถูกกล่าวถึงไม่เว้นแต่ละปี เพราะคำทำนายหลายข้อที่เธอพูดไว้ได้เกิดขึ้นจริงอย่างไม่น่าเชื่อ บาบาวานาก้าเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ในครอบครัวยากจนที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอสูญเสียดวงตาไปตั้งแต่วัยเด็ก หลังจากถูกพายุทรายพัดเข้าใส่ดวงตาอย่างรุนแรง แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเอง เธอกลับเริ่มมีสัมผัสพิเศษ พูดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และค่อยๆกลายเป็นหญิงผู้เป็นที่เคารพในดินแดนเบลข่าน คำพูดของเธอมักเป็นประโยคสั้น แต่กินใจ คล้ายปริศนาจนใครต่อใครต้องจดไว้ตีความในภายหลัง หลายคนคงเคยได้ยินว่า เธอเคยทำนายเหตุการณ์ใหญ่ของโลก เช่น เหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด การเกิดสึนามิปี สองพันสี่ การล่มสลายของสหภาพโซเวียต และแม้แต่การระบาดของโรคร้ายที่ทำให้โลกต้องหยุดชะงัก ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ชื่อของบาบาวานาก้าไม่เคยเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ จนกระทั่งมีคนย้อนกลับมาค้นในสมุดคำทำนายของเธออีกครั้ง และพบข้อความหลายบรรทัดที่พูดถึงปี สองพันยี่สิบหก ปีที่เธอระบุว่าโลกจะเปลี่ยนจากภายในอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะมาถึง และสิ่งที่เธอพูดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน เริ่มถูกนำมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงในปัจจุบัน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนตีความว่า นี่อาจเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลก ปีที่เศรษฐกิจและเทคโนโลยีจะผลัดใบจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่ง และเป็นปีที่มนุษย์ต้องเผชิญกับความจริงว่า โลกนี้ไม่ได้อยู่ในสมดุลเหมือนเดิมอีกต่อไป บาบาวานาก้าเคยกล่าวไว้ว่า ปีแห่งการสั่นสะเทือนของผู้นำ ผู้มีอำนาจจะเปลี่ยนมือจากตะวันตกไปสู่ตะวันออก ประโยคนี้เคยถูกมองว่าเป็นเพียงถ้อยคำกว้างๆ แต่เมื่อเรามองโลกในตอนนี้จะเห็นว่ามันเริ่มปรากฏอย่างชัดเจน ประเทศในเอเชียเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว จีน อินเดีย และกลุ่มประเทศบริกส์เริ่มขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่อำนาจของโลกตะวันตกเริ่มสั่นคลอนจากปัญหาภายใน ทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม สิ่งที่เธอพูดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน จึงเหมือนกำลังค่อยๆ ปรากฏขึ้นช้าแต่มั่นคง เมื่ออำนาจของโลกเปลี่ยนมือ ย่อมหมายถึงสมการใหม่ของมนุษยชาติ เงินตรา พลังงาน เทคโนโลยี และทรัพยากรธรรมชาติจะถูกจัดสรรใหม่ทั้งหมด บางประเทศจะร่ำรวยขึ้น บางประเทศจะตกต่ำ และผู้คนจำนวนมากอาจต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะสิ่งที่เคยมั่นคงอาจไม่มั่นคงอีกต่อไป ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่โลกเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการทดสอบ ยุคที่ผู้มีอำนาจเก่าต้องวางมือ และผู้มีพลังใหม่จะก้าวขึ้นมาแทนที่ มีอีกตอนหนึ่งในคำทำนายของบาบาวานก้าที่กล่าวไว้ว่า แสงใหม่จะถูกค้นพบ แต่จะมาพร้อมความร้อนที่โลกไม่เคยรู้จัก ประโยคนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า เธอกำลังพูดถึงอะไร บางคนตีความว่าเป็นพลังงานรูปแบบใหม่ บางคนเชื่อว่าเป็นคำเตือนเรื่องภัยธรรมชาติ เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โลกเริ่มเผชิญกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงขึ้น อุณหภูมิพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และระบบนิเวศหลายแห่งกำลังเปลี่ยนไปอย่างน่ากังวล นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเรียกช่วงเวลานี้ว่า จุดเปลี่ยนของโลก เพราะถ้าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จะเกิดผลกระทบที่ย้อนกลับไม่ได้อีกต่อไป ในอีกด้านหนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบางกลุ่มเชื่อว่าคำว่าแสงใหม่ของบาบาวานกาอาจหมายถึงพลังงานฟิวชั่น หรือพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่มนุษย์กำลังเร่งวิจัย หากสำเร็จมันจะพลิกโฉมโลกทั้งใบ มนุษย์จะไม่ต้องพึ่งน้ำมันหรือถ่านหินอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจสร้างความเสี่ยงครั้งใหญ่ เพราะพลังงานชนิดนี้มีความร้อนสูงมหาศาล หากควบคุมไม่ดี ผลลัพธ์อาจเป็นหายนะระดับดาวพลังเคราะห์คำทำนายของเธอจึงเหมือนเป็นคำเตือนสองแง่สองงาม บอกเราว่า สิ่งที่ดูเหมือนเป็นความก้าวหน้า อาจแฝงด้วยอันตราย เมื่อพูดถึงคำทำนายเรื่องเทคโนโลยี บาบาวานาก้ายังพูดไว้ด้วยว่า มนุษย์จะเริ่มสร้างมนุษย์อีกแบบ ซึ่งไม่ใช่เลือดเนื้อ แต่มีจิตสำนึก หากเรามองจากปัจจุบันจะเห็นว่ามันตรงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ยุคของ เอ ไอ และหุ่นยนต์อัจฉริยะกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว เอ ไอ หลายตัวมีความสามารถคิด เรียนรู้และตอบสนองราวกับมีชีวิต บางระบบถึงขั้นสามารถสร้างผลงานศิลปะ แต่งเพลงหรือเขียนเรื่องราวด้วยอารมณ์ใกล้เคียงมนุษย์ นักปรัชญาหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้า เอ ไอ มีจิต มนุษย์ยังเป็นผู้ควบคุมอยู่หรือไม่ คำทำนายของบาบาวานากาจึงไม่ได้เพียงเตือนเรื่องอนาคตทางเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนคำถามทางจิตวิญญาณว่า มนุษย์จะรับผิดชอบสิ่งที่ตนสร้างได้มากแค่ไหน ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่เส้นแบ่งระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตจำลองเริ่มพร่ามัว และอาจเป็นปีที่มนุษย์ต้องเลือกทิศทางของตนเองอย่างเด็ดขาด คำทำนายอีกข้อหนึ่งของเธอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจว่า จะมีช่วงหนึ่งที่คนถือเงินเทาแต่ไม่มีค่า ผู้มีศรัทธาเท่านั้นที่จะอยู่รอด ถ้อยคำนี้ชวนให้คิดถึงสภาวะของโลกในตอนนี้ เมื่อเงินตราเริ่มไม่มีค่าคงที่ เศรษฐกิจโลกผันผวน และเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่ระบบเก่า บางประเทศกำลังเผชิญภาวะเงินเฟ้อรุนแรง บางประเทศหนี้ท่วม บางคนเริ่มกลับไปใช้ของแลกของ และบางกลุ่มเริ่มหันกลับมาพึ่งธรรมะ เพราะเชื่อว่าสิ่งที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่เงิน แต่คือจิตใจที่ไม่หวั่นไหว บาบาวานากาอาจกำลังบอกเราว่า มนุษย์กำลังเข้าสู่ยุคที่วัดกันด้วยศีลธรรม ไม่ใช่ทรัพย์สิน และผู้ที่มีความดีในใจจะเป็นผู้รอดจากความวุ่นวายทั้งหมด หากเรามองจากมุมหนึ่ง จะเห็นว่าคำทำนายของเธอไม่ได้เป็นเพียงการคาดการณ์เหตุการณ์ลึกลับ แต่คือการเตือนให้มนุษย์กลับมามองตนเอง เรากำลังใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ แข่งขัน สะสม แต่กลับลืมถามตนเองว่า เราใช้ชีวิตเพื่ออะไร ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่มนุษย์ต้องหยุด และทบทวน เพราะเมื่อทุกอย่างเปลี่ยน สิ่งเดียวที่คงอยู่ คือใจของเราเอง
เมื่อโลกเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินควบคุม มนุษย์จำนวนมากเริ่มรู้สึกเหมือนหลงอยู่ในกระแสที่ไม่อาจหวนกลับ บาบาวานก้าเคยพูดไว้อีกว่า เมื่อความมืดครอบงำ ผู้คนจะหันหาความสว่างจากภายในตนเอง ประโยคนี้อาจเป็นคำเตือนถึงยุคที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ยุคที่เทคโนโลยีและความสะดวกสบายพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่จิตใจของคนกลับว่างเปล่า และเหนื่อยล้าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โลกภายนอกเจริญขึ้น ทว่าภายในกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจ หลายปีมานี้เราเห็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นทั่วโลก ผู้คนเริ่มหันมาสนใจการทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม การเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล และการตื่นรู้ในจิตสำนึกมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใด ศาสนาใด ต่างเริ่มพูดภาษาเดียวกัน คือการกลับมาหาตัวตนที่แท้จริง เหมือนกับที่บาบาวานก็เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อโลกตกอยู่ในความมืด ผู้คนจะเริ่มเห็นแสงแห่งจิตใจ นั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังเดินเข้าสู่ในตอนนี้ ในปี สองพันยี่สิบหก การเปลี่ยนผ่านนี้อาจเข้มข้นกว่าที่ผ่านมา ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่าจะมั่นคง ทั้งระบบการศึกษา การเมือง ศาสนาและเศรษฐกิจ หลายสิ่งจะถูกเปิดเผย หลายสิ่งจะพังทลาย เพื่อให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้นแทนที่ และนั่นอาจเป็นสิ่งที่บาบาวานก้า พยายามเตือนให้เราเตรียมใจไว้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อน นักวิเคราะห์บางคนเปรียบเทียบช่วงนี้กับการเข้าสู่ยุคตื่นรู้ทางจิต หรือ spiritual awakening ซึ่งไม่ได้หมายถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ หากแต่หมายถึงการที่มนุษย์เริ่มมองเห็นความจริงว่า ชีวิตนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อสะสมสิ่งของหรือเงินทอง แต่เพื่อเรียนรู้ เข้าใจ และอยู่ร่วมกันอย่างมีสติ การที่ผู้คนทั่วโลกเริ่มสนใจเรื่องพลังบวก พลังจิต การสวดมนต์ หรือการใช้ความเงียบเพื่อเยียวยาใจ ล้วนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานโลก ที่ตรงกับสิ่งที่บาบาวานก้ากล่าวไว้ว่า โลกจะไม่เหมือนเดิม เพราะผู้คนจะเปลี่ยนจากภายใน เธอยังเคยพูดถึงเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่อาจรุนแรงขึ้นในช่วงเวลานี้ว่า ผืนดินจะสั่น น้ำจะเอ่อล้น และไฟจะลุกขึ้นจากที่ไม่ควรมี หลายคนตีความว่าเป็นคำเตือนถึงภัยธรรมชาติที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นชัดเจนแล้วว่า โลกกำลังส่งสัญญาณเตือนครั้งแล้วครั้งเล่า แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด พายุ และน้ำท่วมในหลายภูมิภาคกำลังเพิ่มขึ้นในความถี่และความรุนแรง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่คือผลจากความไม่สมดุลที่เราสร้างขึ้น แต่บาบาวานก้าไม่เคยพูดเพียงด้านมืด เธอมักจะฝากแสงแห่งความหวังไว้ในทุกคำเตือน เธอพูดว่า เมื่อความมืดที่สุดจะผ่านพ้น แสงแห่งยุคใหม่จะเริ่มขึ้น หมายความว่าความวุ่นวายที่เราเผชิญในตอนนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลาย แต่เพื่อผลักให้มนุษย์กลับมาเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง ปี สองพันยี่สิบหก จึงอาจไม่ใช่ปีแห่งการหายนะ แต่เป็นปีแห่งการชำระล้าง เพื่อเปิดทางให้พลังใหม่ พลังแห่งความเข้าใจ และความเมตตาเข้ามาแทนที่ ในด้านเศรษฐกิจ บาบาวานก้าได้พูดถึงยุคที่เงินจะไร้ค่า ซึ่งนักคิดหลายคนตีความว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคของระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เงินสดอาจหมดความหมาย และระบบเศรษฐกิจใหม่จะเกิดขึ้นที่ไม่อิงกับทองคำหรือธนาคารแบบเดิม แต่ผูกกับความเชื่อถือ ความไว้วางใจ และพลังของจิตใจผู้คน โลกจะไม่วัดค่าคนด้วยจำนวนเงินในบัญชีอีกต่อไป แต่จะเริ่มมองที่คุณค่าภายใน ความสามารถ และพลังของการสร้างสรรค์ เมื่อพิจารณาคำพูดของเธอในบริบทนี้ มันชัดเจนว่าศรัทธาที่บาบาวานก้ากล่าวถึง ไม่ได้หมายถึงศาสนาเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงพลังแห่งความเชื่อที่อยู่ในใจมนุษย์ ผู้ที่เชื่อมั่นในความดี ผู้ที่มีจิตมั่นคง ไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลง จะเป็นผู้ที่ยืนหยัดได้ในยุคแห่งการสั่นสะเทือนนี้ หลายคำทำนายของเธอยังกล่าวถึงการกลับมาของความจริง เธอพูดว่า สิ่งที่ถูกซ่อนจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่เคยเชื่อว่าแน่แท้อาจไม่จริง อาจหมายถึงการเปิดโปงข้อมูลระดับโลก การเปลี่ยนมุมมองทางสังคม การตื่นรู้ของผู้คนที่เริ่มเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านของข่าวสารและการเมือง คำพูดนี้กำลังสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในยุคข้อมูลข่าวสาร ที่ความจริงไม่อาจถูกปิดได้อีกต่อไป ทุกคนสามารถเป็นสื่อเองได้ ทุกเสียงมีพลัง และทุกเรื่องสามารถถูกเปิดเผยได้เพียงปลายนิ้ว นั่นคือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่บาบาวานก้าอาจกำลังพูดถึง ยุคที่คนเริ่มค้นหาความจริงจากภายใน มากกว่าจากสิ่งที่เห็นด้วยตา เธอเคยพูดไว้ว่า คนจะมองเห็นได้แม้ไม่มีตา ซึ่งอาจหมายถึงการตื่นรู้ในใจ มองเห็นด้วยจิต มากกว่าการเห็นด้วยสายตา มนุษย์จะเริ่มเข้าใจว่า ความจริงแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ความเข้าใจภายใน คำทำนายของเธอยังพูดถึงพลังแห่งความสามัคคี เธอบอกว่าจะมีวันที่คนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษามาจับมือกัน เพราะรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่กันและกัน แต่คือความไม่เข้าใจ ประโยคนี้ให้ความหวังว่า แม้โลกจะผ่านความขัดแย้ง การแบ่งแยกและสงครามมานับหวนไม่ถ้วน แต่สุดท้ายมนุษย์จะกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันอีกครั้ง เหมือนการกลับบ้านหลังจากหลงทางมานาน ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมพลังครั้งใหม่ โลกอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในแง่การปกครองหรือเทคโนโลยี แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันอาจเป็นปีที่ผู้คนเริ่มตื่นจากความฝันยาวนานของวัตถุนิยม และหันกลับมาหาความเรียบง่าย ความสงบ และความเข้าใจในชีวิต เมื่อเราอ่านคำทำนายของบาบาวานก้าในมุมนี้ จะพบว่าแท้จริงแล้ว เธอไม่ต้องการให้ใครกลัว แต่ต้องการให้เราตระหนัก เธอเตือนให้มนุษย์รู้ว่า โลกไม่ได้จะล่มสลายจากไฟหรือสงคราม แต่อาจล่มสลายจากความมืดในใจคน ถ้าเรายังไม่รู้จักให้อภัย ยังไม่รู้จักแบ่งปัน และยังมองกันด้วยความเกลียดชัง เธอจึงพูดว่า อย่ากลัวสิ่งที่กำลังจะมา จงกลัวเพียงความมืดในใจของตนเอง ถ้อยคำนี้กลายเป็นคำสอนสำคัญที่ผู้ศรัทธานำไปใช้เตือนสติ เพราะต่อให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปเพียงใด ถ้าใจยังสว่าง เราก็ยังอยู่ได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าใจมืด แม้โลกจะสวยงามเพียงใด เราก็ไม่อาจเห็นความสุขได้ ท้ายที่สุดคำทำนายของบาบาวานก้าไม่ได้เพียงเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคตเท่านั้น แต่คือกระจกสะท้อนความจริงของมนุษย์ เธออาจต้องการให้เรามองเห็นว่า โลกภายนอกที่วุ่นวายไม่ต่างจากจิตใจของเราที่สับสน และเมื่อเรากลับมาสงบได้ โลกภายนอกก็จะสงบตามไปด้วย ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่ปีแห่งการหายนะ แต่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนผ่านของยุคเก่าสู่ยุคใหม่ การล้างพลังงานเก่าที่เต็มไปด้วยความกลัวและความโลภ เพื่อเปิดทางให้พลังใหม่ พลังแห่งความเข้าใจและความเมตตาเข้ามาแทนที่ บาบาวานก้าอาจจากโลกนี้ไปแล้ว แต่คำของเธอยังดังอยู่ในใจผู้คนทั่วโลก เธอไม่เคยบอกให้เรารอปาฏิหาริย์ แต่ให้เราเป็นปาฏิหาริย์นั้นเอง ด้วยการทำดี คิดดี และส่งพลังแห่งแสงสู่คนรอบข้าง เธอพูดว่า เมื่อคนหนึ่งสว่าง ความมืดนับพันก็หายไป นั่นคือพลังของมนุษย์ที่แท้จริง ดังนั้น หากปี สองพันยี่สิบหก มาถึง อย่ากลัวสิ่งที่โลกจะนำมาให้ เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดเพื่อปลุกให้เราตื่น ขอให้ทุกคนใช้ปีนี้อย่างมีสติ ใช้ชีวิตด้วยความดี ความเข้าใจ และศรัทธาในแสงในตนเอง เพราะอนาคตของโลกไม่ได้อยู่ที่ผู้นำหรือเทคโนโลยี แต่อยู่ที่หัวใจของเราทุกคน เมื่อมองจากมุมสูง โลกทั้งใบอาจดูเหมือนเล็กลงเพราะเทคโนโลยี แต่แท้จริงแล้ว โลกกำลังขยายในด้านจิตวิญญาณ เราเริ่มเชื่อมต่อกันด้วยความรู้สึกมากกว่าคำพูด เริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การปล่อยวาง บาบาวานก้าได้ทิ้งคำไว้ว่า เมื่อมนุษย์รู้จักปล่อย โลกจะได้พัก และนั่นอาจเป็นบทสรุปของคำทำนายทั้งหมด โลกอาจกำลังเปลี่ยนไปในทางที่คาดไม่ถึง แต่ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นไร หากใจเราสงบ เราจะเห็นทุกสิ่งชัดขึ้น ความกลัวจะกลายเป็นปัญญา ความทุกข์จะกลายเป็นบทเรียน และทุกการเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นประตูสู่ความเข้าใจใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก จึงอาจไม่ใช่ปีแห่งการสิ้นสุด แต่เป็นปีแห่งการตื่นรู้ของมนุษย์ทั้งโลก และเมื่อวันนั้นมาถึง ขอให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแสงนั้น แสงที่เริ่มจากใจ แผ่ขยายออกไปยังคนรอบข้าง แสงที่ไม่ต้องดัง แต่อ่อนโยนและมั่นคง แสงที่บาบาวานก้าอาจเห็นล่วงหน้ามานานแล้วว่า วันหนึ่งมนุษย์จะกลับมารู้จักคำว่ารักอีกครั้ง จงจำไว้ว่า โลกจะเปลี่ยนอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้หรือไม่ เพราะคำทำนายใด ๆ จะไม่มีความหมายเลย หากเราไม่ยอมตื่นจากความหลง เมื่อเราตื่นแล้ว เราจะเข้าใจว่า ทุกสิ่งเกิดเพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะรัก เข้าใจ ให้อภัย และก้าวข้ามความกลัวที่เคยครอบงำ นี่คือสารที่ซ่อนอยู่ในคำทำนายของหญิงตาบอดจากบัลแกเรีย ผู้ที่แม้มองไม่เห็นด้วย
ผู้ที่แม้มองไม่เห็นด้วยตา แต่กลับมองเห็นอนาคตได้ลึกกว่าผู้ใด บาบาวานก้าไม่ได้ฝากเพียงคำเตือน แต่ฝากแสงสว่างให้มนุษยชาติได้เดินตาม หากเรายังจำคำของเธอได้ และใช้มันเตือนใจทุกครั้งที่โลกเปลี่ยน เราจะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเราจะรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เกิดเพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น เข้าใจมากขึ้น และมีแสงในหัวใจมากขึ้น และนี่คือความหมายแท้จริงของปี สองพันยี่สิบหก ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลก และการตื่นรู้ของมนุษย์ทั้งมวล